เด็กคนนี้มันมีของลูอิสไมลี่ครับวันนี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับในการลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งหลังจบเกมครับเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของนิวคาสเซิลออกมาชมเด็กคนนี้เป็นอย่างมากครับแล้วก็ออกมาชมลูกทีมด้วยนะครับที่วันนี้ถล่มเอาชนะเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับขอปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับทางนิวคาสเซิลครับวันนี้ถล่มเอาชนะทีมอย่างเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทางนิวคาสเซิลนะครับโดยนิวคาสเซิลครับวันนี้ขึ้นนำก่อนนะครับจากการยิงของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วคนที่จ่ายให้ครับแอสซิสต์งามๆเลยครับจากทางเด็กวัยสิบเจ็ดปีนะครับอย่างลูอิสไมลี่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเชลซีมาตามตีเสมอได้จากลูกฟรีคิกสุดสวยเหมือนกันครับของราฮิมสเตอร์ลิงแล้วหลังจากนั้นนะครับนิวคาสเซิลได้สามประตูรวดครับจากจามาลลาสเซลนะครับโจเอลลินตันและก็ทางแอนโทนีกอร์ดอนและเกมนี้นะครับรีซเจมส์โดนใบแดงไล่ออกไปด้วยแหละครับ ซึ่งหลังจากการเก็บสามแต้มได้ในวันนี้นะครับส่งผลให้นิวคาสเซิลนะครับตอนนี้กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่หกของตารางแล้วนะครับและตอนนี้นะครับแต้มก็ถือว่ายังคงอยู่ในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับสถานการณ์กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดเลยครับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับเอาชนะเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งหลังจบเกมนี้นะครับเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของนิวคาสเซิลก็ออกมาชื่นชมลูกทีมและก็ชมไอ้หนูวัยสิบเจ็ดปีนะครับอย่างลูอิสไมลี่นะครับว่า เกมนี้มันเป็นการประกาศ character ที่แท้จริงของทีมเรา เราขอร้องให้ผู้เล่นยกระดับการเล่นขึ้นมาและเกมนี้เราก็สมควรที่จะเป็นผู้ชนะ เราได้พลังงานเชิงบวกเป็นอย่างมากจากการชนะในเกมนี้ เหล่าผู้นำของทีมเราอย่างจามาล รัสเซล คีแรนทิปเปียและแมตต์ริชชี่ทำให้เราแน่ใจว่าเราจะไม่ยอมแพ้ในเกมนี้เด็ดขาด และนอกจากชมลูกทีมแล้วนะครับคนที่เขาชื่นชมเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือไอ้หนูวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับอย่างลูอิสไมลี่นะครับซึ่งวันนี้ทำได้หนึ่งแอสซิสต์ด้วยแหละครับ คำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ที่ผมสามารถมอบให้เขาได้นั่นก็คือประตูแรกเขาแอสซิสต์ได้อย่างสุดยอดเป็นการแอสซิสต์ที่น่าทึ่งมากๆและมันเป็นการตัดสินใจที่น่าทึ่งสุดๆไปเลย ซึ่งในจังหวะแบบนี้นักเตะอายุน้อยหลายคนคงจะยิงเอง ซึ่งพวกเราตั้งความหวังกับเขาไว้สูงมากเหมือนกัน ผมไม่ค่อยได้เจอเด็กอายุสิบเจ็ดปีเล่นได้แบบเขา เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆเขาแข็งแกร่งและมีพละกำลัง เขามีสมองทางด้านฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆบางครั้งเราก็ลืมไปเหมือนกันว่าเขาอายุเพิ่งจะสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวนะครับที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับพาลูกทีมนี้เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับเขาชมลูกทีมว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับรวมไปถึงชมไอ้เด็กคนนี้เลยครับอย่างลูอิสไมลี่โดยทางเอ็ดดี้ฮาวก็ชมเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่านี่เล่นได้เกินเด็กอายุสิบเจ็ดปีมากๆเลยครับ ก็ถือว่ากลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางสโมสรอย่างนิวคาสเซิลนะครับโดยก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติไปครับนิวคาสเซิลแพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธครับซึ่งวันนี้พวกเขากลับมาได้แล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็ถือว่าถ้านิวคาสเซิลติดเครื่องได้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวแล้วครับก็ต้องดูแล้วครับว่าผลงานของนิวคาสเซิลจะเป็นอย่างไรหลังจากชนะในเกมนัดนี้ครับ และเพื่อนๆนะครับที่ได้ชมเกมนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มของนิวคาสเซิลในเกมนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับไอ้หนูคนนี้นะครับซึ่งลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลเป็นตัวจริงสองนัดติดต่อกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะอย่างลูอิสไมลี่ครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับลุ้นโบนัสใหญ่ถึงสามต่อด้วยกันนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับโบนัสใหญ่ถึงสามต่อนะครับหากใครออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้นะครับสามต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับต่อที่หนึ่งเลยครับผ่อนสบายๆครับเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่สองครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมครับอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับและก็ต่อที่สามนะครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะครับสำหรับพนักงานเงินเดือนครับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสนใจไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ